สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ อันนี้พามาดูร็อกกี้นะครับ รถฝากขายนะครับอันนี้ สภาพพร้อมใช้นะครับ รถสวยนั่น นี่นะครับให้ดูโดยรวมๆไปก่อนนะครับ นี่นะครับ อันอันนี้เครื่องอะไรพี่ต่อ เนี่ยเรามาดูเจ้าของรถนะครับนี่ครับเจ้าของ
เครื่อง เครื่องร้อยเก้าห้า
อันนี้เป็น อิซุ ร้อยเก้าห้านะครับเครื่องร็อกกี้เครื่องร้อยเก้าสิบห้าอันนี้ก็จะเป็น
ร็อก ร็อกกี้
อันนี้กี่เกียร์ ห้าเกียร์ใช่ไหม
ห้าเกียร์หกเกียร์
หกเกียร์เออหกเกียร์นะ
หกเกียร์
หกเกียร์กับเจ็ดเกียร์กับเกียร์ถอย
นั่นแหละ
นี่นะครับ ให้ดูรายละเอียดโดยรวมๆนะครับ นี่ ก็สภาพหน้างานก็ประมาณนี้นะครับ สีอันนี้จะเป็นสีเขียว อันนี้เป็นชื่อพี่ต่อเลยใช่ไหม
ชื่อเจ้าของเองเลย
เดี๋ยวผมจะให้ดู
อยู่ข้างใน
ภายในนะครับ อันนี้จะเป็นอันนี้เป็นหัวไทยใช่ไหม
ลูกเขาเรียกรุ่นอะไรไม่รู้ตัวนี้ตาหวาน
ตาหวานหัวหัวทหัวในไม่ใช่หัวนอกหัวนอกมันจะเป็น จะเป็นตัวกระจกปรับกระจกไฟฟ้าตรงนี้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้จะเป็นหัวไทยนะครับ ให้ดูภายใน นี่ครับ โอ้ภายในก็สวยนี่ นี่ครับ รถสะอาดสะอาดนะครับ ใครหาอยู่ก็หาใช้งานก็ มาจัดกันได้นะครับ สวยๆอันนี้เกขึ้นไหม
ฮะ
ไอ้วัดรอบพวกความเร็วขึ้นไหม
ขึ้น วัดรอบไอ้ตัวเนี้ยขึ้น
วัดรอบขึ้น
ไอ้ตัว ขึ้นขึ้นไอ้ตัวนี้ไม่ขึ้น
อ๋อความร้อนอะไรล่ะ
พวกความร้อนความอะไรขึ้นหมด
อ๋อ
เกเกน้ำมันไม่ขึ้นอย่างเดียว
เห็นน้ำมันไม่ขึ้นแล้วเราดูยังไงแย่ทางเอา
แย่ถังเอา
อ๋อต้อง ถ้าใครจะใช้ต้องไล่สายดูหน่อยแหละ
สายมันขาดตรงถัง
อืม
เจ้าของเลยไม่ได้ต่อ
สายมันครับ นี่นะครับจะให้ดู รายละเอียดไปก่อนนะครับ ยกยกหัวดูได้ไหม
ได้
เราจะยกหัวให้ดูเครื่องนะครับ สียังสวยอยู่เลยนี่ นี่เป็นสีเขียวมะนาวนะครับ นี่ครับเครื่อง
เครื่องยังไม่มีเยอะไม่มีหลวม
เก้าห้าหก เอช เอช หนึ่ง เครื่องนิ่มนะครับเดี๋ยวเราจะติดเครื่องให้ดูเดี๋ยวเราขอดูรายละเอียดอื่นๆไปก่อนนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ
อันนั้นฉีดโซเน็กไว้อะ
นี่นะครับ สีปั๊มก็ยังหนืดนะครับ อันนี้เคยความร้อนขึ้นไหม
มันก็จะขึ้นมันขึ้นแต่มันขึ้นแบบไม่สุด
ขึ้นตามเกณฑ์ของมันเลยเนาะ
ขึ้นตามเกณฑ์ของมันถ้ายิ่งหน้าอากาศเย็นเนี่ยแทบไม่กระดิกเลย ท่านถ้าหน้าหนาวเนี่ยไม่ ไม่มีขึ้นเลย
ทนนะเครื่องรุ่นนี้ เท่าที่เคยใช้มานะครับนี่ จัดซีก็ตามสภาพนะครับก็ยังสวยอยู่ ก็ตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับถือว่าเป็นธรรมดาของรถมือสองเนาะ นี่ครับ อย่างหน้าก็
ในหลายปี
ภาพ อยากใช้ได้อยู่ ใช้หาตังค์ได้ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมที่มันอันนี้
นี่ในสายนี่
สาย นี่นะครับ ถ้าใครจะใช้เกณฑ์น้ำมันก็
ต้องไล่สายเอา
นี่ผมว่าเอานี่มาลงนี่ก็ได้เลย มันขาดตรง ตรงถัง นี่นะครับ
ถ้าไม่ซีเรียสก็เย่เอาแค่นั้น
<laughs> อย่างหลังก็พอใช้ได้นะครับ แต่ก็ตามสภาพนะครับ บอกดำยังสวยนะ นี่นะครับ พื้นผุไหมพื้นไม่มีผุนะ
พื้นไม่มีผุเปลี่ยนใหม่หมด
พื้นเขาทำมาใหม่แล้วครับ
ฝาคงฝาข้างทำมาใหม่หมด
เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลัง อันนี้เสริมแหนบมาด้วยไหม
เสริม
เสริมมาด้วยเนาะ
อืม
ที่ทำมาหมดแล้วนะครับ
ทำมาหมดแล้ว
เฟืองท้ายอ่ะเฟืองท้ายได้เปลี่ยนมาไหม
เบรกเบิก เปลี่ยนมาใหม่หมด
ใช้เฟืองอะไร จำได้ไหม
แปดแปดแปดสี่หนึ่งหรืออะไรเดี๋ยวเฟืองช้าน่ะ
อืมอันนี้เปลี่ยนเป็นเฟืองช้าแล้วครับ
ถ้าแปดสามแปดมันจะไว
ตอนแรกมันเป็นเฟืองไวใช่ไหม
รอบไว ใช่
อ๋อตอนแรกมันเป็นเฟืองไวนะครับอันนี้ เปลี่ยนเป็นเฟืองเฟืองช้านะครับลุยดินหนืดสบายๆนี่ สภาพพื้นนะครับ พื้นไม่ผุนะครับ บุเล็กน้อยตามการใช้งานฝาข้างใหม่ ฝาข้างนี้ทำมาใหม่เนาะ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยเนี่ยฝาข้างฝาข้าง ทำสีมาใหม่หมด
นี่นะครับ
โดยรวม
อันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ห้าสิบห้าต่อรอง
อันนี้เปิดที่ห้าสิบห้านะครับ สนใจหารถใช้งานก็ มาดูกันได้นะครับมีตัวดันท้ายให้นะครับนี่
มี
ตัวดันท้ายให้ ฝาท้ายตัวนี้ไม่ใช่ลองเปิดไม่ได้
ไม่ได้
แต่ว่าแบบเนี้ยทนกว่า
ทน
แบบฝาฝาทึบเปิดไม่ได้เงี้ยมันจะทนกว่าเพราะว่าไอ้ตัวที่เปิดฝาท้ายได้มันชอบ
ใช่มันจะแตก
แตกตามตะเข็บนี่แหละครับ
นั่นแหละ
นี่นะครับจริงๆ
อันนี้ตีตูดไปเถอะไม่มีการ หลุด
จริงๆมันไม่ค่อยได้เปิดอยู่แล้วแหละฝา
นั่นแหละ
<laughs> นี่นะครับ ถือว่าสวยนะครับของแต่งถอดไหม
ไม่ถอดให้หมดเลย
ของของแต่งให้หมดเลยนะครับ แต่ดงแตรดวนท่อแต่งครับ
ไปเดิมๆเลยมาดูหน่อยไปเดิมๆ
นี่ครับ อันนี้เปิดที่ห้าสิบห้านะครับเดี๋ยวขอดูเล่มทะเบียนครับ นี่นะครับเล่มทะเบียนพร้อม ภาษีน่าจะขาด
ภาษี ขาดประมาณห้าหกเดือน
ขาดห้าหกเดือนนะครับ ให้เอาไปโอนก็พร้อมต่อภาษีทีหลังเลย นี่นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ อืม
ข้อเคิกมีผล
อันนี้
ถ้าสน
ให้ข้อขดข้าวด้วยใช่ไหม
ถ้าสนใจนั่นก็เอาไปเลยข้อขนข้าวอ่ะ
แถมไหม <laughs> อืม
มีข้อขนข้าวพร้อม
แถมข้อขนข้าวไปเลยนะครับนี่ ก็ รถอยู่อำเภอกระสังบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับใครสนใจก็ โทรมาสอบถามก็ได้นะครับมีหมวก หมวกทรงแนวยุ่นนะครับไหนไหนไปต่อติดเครื่องได้ไหม เราจะติดเครื่องให้ดูนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ ยะ แปะชึ่งเลย
ฮะ
สตาร์ทง่ายอยู่นั่น
โอ้ชึงเดียวติด
เราจะแตะคันเร่งให้ดูโอ้ลั่นเลยว่ะ
ท่อมันลั่นไงคันเร่งนิ่ม
เออคันเร่งนิ่มจนนี่
ทำใหม่แตะปุ๊บ
ตกใจเลยเมื่อกี้โอ้ผมแข็งนะนี่
โอ้อันนี้ทำนิ่มเจ๊
อันนี้แตะนิดเดียวเดี๋ยวดูดู โอ้โห แจ๋วเลย
ชอบสายลั่นต้องอย่างนี้
ลั่นนะ นี่ท่อลั่นนะครับ เงียบอ่ะ เครื่องนิ่มเลย
นิ่มเครื่องอ่ะ ไอ้นี่น้ำมันน้ำมันเปลี่ยนซิลออกมาใหม่หมด ก็ซีลไม่รู้ว่าเปลี่ยนหมดเปลี่ยนอะไรหมด
อ๋อ ตรงนี้ไล่เก็บมาหมดแล้วครับ
ใช่
ปั๊มลม
ได้แต่งนะ ตัวนี้ยังนิ่มเลยผม
อ่า จริงๆนิ่มกว่าของผมอีกนะเครื่อง นี่นะครับสนใจก็มาดูมาสอบถามกันได้นะครับ เราจะสตาร์ทให้ดู จะสตาร์ทใหม่ เมื่อกี้ผิดจังหวะหน่อย เอาพี่ต่อมีเบอร์ไหม เบอร์อะไร
เบอร์แกตองไปเลย
เบอร์เอาโทรมาเบอร์ผมก็ได้ครับ
อ่า
ว่าอยู่ใกล้กันนะครับเดี๋ยวพามาดู สวยจริงนะครับหาใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ อิซุร็อกกี้ นี่นะครับ
หัวเดิมสภาพในข้างในยังกึบ
รถสวยนะครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวสนใจฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ
ห้าสิบห้า
สนใจก็โทรสอบถามกันได้นะครับ
อืม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ